สวัสดีครับ ผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบเครื่องรุ่นนี้นะครับ DIAGZONE Pro V2 นะครับ ไททันนะครับ ปี 2018 เราได้ทำการเปลี่ยนตู้แอร์หรือยกคอนโซลนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรโชว์หรือเปล่านะครับ ไปที่มิตซูครับ ตกลง ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ เหมาะกับเพื่อนๆช่างนะครับ ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นนะครับ เหลือ 19,000 บาทนะครับ ได้ทั้งหัวแปลง 24 โวลต์นะครับ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ 1 ปี หลังจากอัปเดตแล้วก็ใช้งานได้ตลอดนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามได้ตลอดนะครับ นะครับไททันโมเดลนะครับ 2018 ตัวนี้นะครับ ตกลง ตัวนี้ได้ 2 อย่างเหมือนเคยครับ เราจะ สแกน แล้วแต่ความถนัดนะครับตัวนี้ ตรวจสอบอัจฉริยะนะครับSRS นะครับ เข้าไป search ดูU นี่ขึ้นต้นด้วย U นี่สัญญาณขาดหายนะครับ ค้นหารหัสก็ได้ครับ search ใน Google ต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยครับ ตัวนี้ หรือจะเป็นแนว ตั้งก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเคลียร์โค้ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ สบายๆ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับ ว่าเครื่องของเราเจาะได้เยอะแค่ไหน Execution Test แปลภาษาก็ได้ครับ การทดสอบการกระตุ้นนะครับ หัวชงหัวฉีดได้หมดกดแปลภาษานะครับ สั่งการอะไรได้บ้างนะครับ กดย้อนกลับ Special Function กดแปล Special Function เป็นก็คือ ในการเรียนรู้ Reset Learning นะครับ ค่าเริ่มต้นการเขียน ID หัวฉีด การแลกเปลี่ยนหัวฉีด การเขียน ID หัวฉีด เปลี่ยน ECU การอ่านรหัสหัวฉีดนะครับ ข้อมูลการเรียนรู้เปลี่ยน ECU นะครับ Reset ค่าที่เรียนรู้ การเรียนรู้ เคลน นะครับ ก็คือ Learning ครับ Execution Test เราอยากทดสอบ อันนี้การ หัวฉีดนะครับ กดออก test ได้หมดครับ กดออก กดออก ดู emo emo ก็มีครับตัวนี้ ดูซิ Special Function เนื่องจากต้องใช้ความรู้ลงทะเบียน ดังนั้นเมื่อคุณลบหรือรีเซ็ตรายการที่เกี่ยวข้องกับคีย์ความปลอดภัยโปรดใส่ใจกับรายละเอียดที่เลือกดำเนินการ โอเคครับ อันนี้ผมไม่เข้านะครับ Coding นี่ เดี๋ยวลอง ดูค่าสดครับ ตอนนี้สตาร์ทรถแล้วครับ ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ Data Stream 139กดแปลก็ได้ครับ รีเลย์ทำงาน เหมาะกับเพื่อนๆช่างครับตัวนี้ เนี่ยแปลค่าได้ครับได้หมด นะครับ กดออก สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผม Big Scanner นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ